สวัสดีครับก็มาพบกับ T Concept นะวันนี้เราจะมารีวิวสปริงเกอร์ตอนนี้เราอยู่ในสนามกีฬากองทัพอากาศทุ่งสีกันกับโครงการปรับปรุงสนามกีฬาฮอกกี้นะวันนี้โจทย์ของเรานั่นคือให้รดสปริงเกอร์ Biggun ในสนามหญ้าเทียมฟังไม่ผิดครับสนามหญ้าเทียมจริงๆทำไมเขาถึงต้องรด Biggun เหตุผลมันมีอย่างนี้ครับในระหว่างที่เขาพักครึ่งเนี่ยเราต้องทำความชื้นให้ตัวหญ้าเทียมโจทย์ที่เราได้มานะครับนั่นก็คือมีเวลาแค่สิบนาทีในการรดสปริงเกอร์ Biggun ในช่วงเวลาพักครึ่งเราจะฉีดพร้อมกันสองหัวนะครับเป็นคู่คู่ละสองนาทีทั้งหมดสี่คู่จะเท่ากับแปดนาทีนะครับตอบโจทย์ในการรดน้ำในสนามกีฬาในครั้งนี้นะครับแล้วสปริงเกอร์ Biggun ในสนามหญ้าเทียมวันนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยลองไปลองรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไป สำหรับหัวที่เราเลือกใช้นะครับในสนามกีฬาแห่งนี้นั่นคือ เจ็ดสี่ศูนย์ จาก Yuzuak นะครับก็จะเป็นหัวที่ได้รับมาตรฐานยุโรปเลยกับรัศมีที่เราเพิ่งเห็นไปตะกี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบเมตรนะครับที่ฉีดไขว้กันสวยเลย ซึ่งท่อเมนของเรานะครับก็จะมีขนาดหนึ่งร้อยสิบมิลหรือขนาดสี่นิ้วนะครับก็จะเพียงพอกับปริมาณน้ำที่ฉีดสองหัวพร้อมกันอย่างนี้นะครับสำหรับการเดินท่อก็จะพิเศษหน่อยเพราะที่นี่เป็นสนามหญ้าเทียม ก็จะไม่มีดินให้เราฝังท่อนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการเดินในรางคัตเตอร์และใช้ support ยึดทั้งหมดนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือหัวใจสำคัญในการทำงานของระบบสปริงเกอร์ Biggun นะครับคือชุดปั๊มนะครับซึ่งชุดปั๊มของเรานั้นจะมีหนึ่งชุดขนาดสามสิบแรงนะครับประกอบไปด้วยมอเตอร์สองตัวนะมอเตอร์ที่เราเลือกใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็น e b a l a นะครับจากอิตาลีนะครับมาพร้อมกับถังแรงดันสองร้อยลิตรและชุด controller นะครับชุดนี้ก็จะบอกว่ามันตอบโจทย์มากๆนะในการทำงานเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาชุดปั๊มกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับกับสปริงเกอร์ Biggun Jet สี่สิบ ในวันนี้ที่ฉีดกันไขว้กันอย่างนี้ก็ดูสวยงามและก็ตอบโจทย์ในสนามกีฬาแห่งนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งมันประหยัดเวลามันประหยัดทั้งทรัพยากรคนที่ดูแลนะใครที่สนใจระบบอย่างนี้ก็ติดต่อไปที่ ไลน์ แอด at T Concept Design ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงก็ได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ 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 สอง นะครับ หรือว่าช่องทางเพจของเราก็ได้นะครับที่ Three Concept Design และอย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนั่นคือ T Concept Design ชื่อเดียวกับเพจเราเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปดูรีวิวสปริงเกอร์ที่ไหนนี่อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ